แต่ว่า ถ้าคิดจะกำจัดยุง แค่มีจุดจุดจุดก็หมดปัญหาแล้ว แค่มีเครื่องดูดฝุ่นก็หมดปัญหาแล้ว ว่าแต่เครื่องดูดฝุ่นจะช่วยเราได้แค่ไหน สปันจะทดสอบความสามารถของมันให้ดูกัน วิธีการทดลองเป็นแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะปล่อยยุงลายเสือที่ชอบโจมตีจำนวน สามสิบ ตัวในห้องที่ปิดสนิท จากนั้นก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นจับยุงดู ตอนนี้เราพร้อมแล้ว ปล่อยยุงได้ พอเปิดฝาปุ๊บ ยุงก็กระพือปีกบินออกมาอย่างคล่องแคล่วว่องไว
อืม ออกมาเลย อืม
ว่าแต่ ด้วยเครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวจะสามารถจับยุงได้มากแค่ไหนกัน
อืม โอ้ย
ดูสิครับ
โอ้ย
ยุงตัวนี้ เริ่มปฏิบัติการแล้ว
อุ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มจะไม่ไหว อืม ฮะ
พอถูกปล่อยออกมาปุ๊บก็ออกลายทันที
โอ้ยโอ้ย
เรามาเริ่มการล่ายุงด้วยเครื่องดูดฝุ่นกันเลยครับ
อืม ฮึนี่อืมออกปฏิบัติการ
เปิดเครื่องดูดฝุ่นเลย
ปุ๊ดฮะเอ๊ะนี่ <laughs>
พอเล็งหัวดูดของเครื่องดูดฝุ่นไปที่ยุงปั๊บ ยุงก็ถูกดูดเข้าไปทันที เรามาดูภาพจากกล้องความเร็วสูงกันครับ ยุงพยายามกระพือปีกทั้งสองข้างเพื่อเปลี่ยนทิศทางหนี แต่สุดท้ายก็ถูกดูดเข้าไปในเครื่องดูดฝุ่นอย่างรวดเร็ว
โดนไปแล้ว
มาทดลองดูกันอีกสักครั้ง ก็เป็นเช่นเดิมครับ คราวนี้พลุบหาย พลุบหาย ถูกดูดเข้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่า
โอ้ย
ระหว่างนี้ยุงตัวใหญ่กำลังดูดเลือดอย่างอร็ดอร่อย ยุงเป็นสัตว์ที่อ่อนไหวมาก เมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป มันก็จะรีบหนีให้ห่างอย่างเร็วที่สุด เมื่อเอาหัวดูดเข้าไปจ่อ มันก็จะรีบบินหนีอย่างลนลานทันที แม้ว่ามันจะขยับปีกห้าร้อยครั้งในหนึ่งนาทีแล้วก็ยังไม่เร็วพอจึงโดนดูดเข้าไป เราจะลองจ่อหัวดูดไปจ่ออีกครั้งหนึ่งครับ และคราวนี้ก็สำเร็จเช่นเดิม ยุงที่กำจัดได้ยากแต่กลับยอมยกธงขาวให้กับเครื่องดูดฝุ่นอย่างง่ายๆว่าแต่การจับยุงด้วยเครื่องดูดฝุ่นนี้จะทำได้ทุกที่หรือเปล่า ยุงตัวหนึ่งเกาะอยู่บนกางเกงของสปันแมน เมื่อเอาเครื่องดูดฝุ่นไปจ่อปุ๊บ
จุ๊บ โอ้ย
ยุงกลับไม่ไหวติ่ง
โอ้ย
ต่างจากที่เราเห็นเมื่อกี้นี้มาก ยุงพยายามใช้ขาทั้งหกต้านทานแรงจากเครื่องดูดฝุ่น โอ้โหแข็งแรงจริงๆ
อี
แต่สุดท้ายก็ถูกดูดเข้าไปจนได้
ไง เออฮะ เสร็จ มันแสบๆคันๆแล้วก็ร้อนด้วยฮะ
การจับยุงด้วยเครื่องดูดฝุ่นจบลงแล้ว จบการทดลอง ได้จับยุงด้วยเครื่องดูดฝุ่นแล้วคิดว่าไงครับ
จับได้ง่ายเร็วแล้วก็สะดวกสบายกว่าที่คิดเยอะเครื่องดูดฝุ่นดีมากเลยครับ
หลายคนสงสัยความอยู่รอดของยุงใช่ไหมครับ ยุงที่ถูกเครื่องดูดฝุ่นดูดเข้าไปจะเป็นยังไงบ้าง เมื่อเปิดฟิลเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่นดู ยุงที่อยู่ในฟิลเตอร์นั้น ตายเรียบ